ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดโนนเกตุ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ มากราบไหว้ พระเกจิอาจารย์หลวงปู่เกลี้ยง นี่กำลังมา มาเมื่อกี้นี้มาเป็นครั้งแรกวัดนี้ยังไม่เคยมา ถ่ายให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศ ภายในวัดโนนเกต อันนี้เป็นจุดจุดเช็คอิน มาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลยวัดนี้ พอดีดูใน จี พี เอส
ไม่ได้ติดจำนงพ่อประดิษฐ์นะคะบอกตอบผู้หาโลบา คุณแม่เทียม พ่อประดิษฐ์นะคะ มาละก็ ตักหุ้มหมดตำแล้วก็นะคะหาลูกความเป็นปัจจัย
อันนี้เป็นลานจอดรถ
ประกอบตัวนะคะสองร้อยบาท
ลานจอดรถของวัดโนนเกต
นายจันทพลพอน้องดาวน้องชีพน้องคำไทยนะคะ ความตอบตัวเก้าร้อยบาท คุณแม่บัวสายคุณตีสมภาค คุณศิริอ้อนผู้ประดิษฐ์นะคะสมโอหากระสอบ แม่ตุ้มจิตอุดวงความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
รูปปั้น รูปปั้นหลวงปู่เกลี้ยง
นางวริวัฒน์รัตนาความครอบครัวสองร้อยบาท นายเสกสรรอุดวงความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท แม่พ่องใสสุติเสนปานตุ้มนะคะความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณแม่กุหลาบจันเกิดปานตุ้มนะคะความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณพี่สุนวลส้มสนความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณพี่ศูนย์ลักษมุนและคุณพี่ประหยัดนะคะความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นายสลาวุฒิ หกร้อยนะคะความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางสาวอภิญญาขอใสนะคะห้าร้อยบาท คุณเมซันนี่สีหน้าไม้นะ พาสีหน้านะคะ ได้อินนะคะความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณแม่เนี่ยต้องร่องเบี้ยความครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เป็นสระน้ำ น้ำใสมากๆ
เรียนประชาสัมพันธ์